สวัสดีครับนะครับมาพบกันเช่นเคย กับช่องของลุงอยากเล่านะครับ วันนี้ก็นำพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จ มาเล่าสู่กันฟังนะครับสมเด็จองค์นี้ก็ได้มา จากนะครับท่าน ผู้มีพระคุณนะครับได้มอบมาหิ้วมาจากกรุงเทพ นะครับตามประวัติก็บอกว่าเป็น พระสมเด็จ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปี 2506 ที่สร้างขึ้น มีทั้งหลวงปู่ทวดแล้วก็มีหลายองค์นะครับมี พระสมเด็จที่เกจิคณาจารย์ได้สร้างแล้วก็ หิ้วไปร่วม ปลุกเสกที่วัดนี้นะครับตาม ตำรานะครับตามที่กล่าว บอกกันมาว่า เกจินั้น100 กว่ารูปนะครับที่ปลุกเสกในคราวนั้นนะครับ เป็นพิธีใหญ่ องค์นี้นะครับก็อีกเช่นกันนะครับที่ เจ้าของ ได้บอกว่า นำมาจากกรุงเทพซึ่งเป็น พระวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับก็นำมาให้ชมกันนะครับองค์นี้นะครับ ซึ่งมวลสารนะเขาบอกว่ามีส่วนผสมของบางขุนพรหมนะ ก็จะมีสี คล้ำๆดำๆด่างๆอย่างนี้นะครับ นะหูตกบ่าอย่างนี้นะครับหูตกบ่า นี่ก็เป็นพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์หนึ่ง นี่ด้านข้าง ปริ ข้างหลังนี่ย่นหมดแล้วนะครับข้างหลังนี่ยุบย่นหมดแล้ว รอยปาดรอยแต่มวลสาร สีแดงเข้มๆเนี่ยมีผสม เขาว่ากันว่าเป็นมวลสาร บางขุนพรหมนะครับมาบดผสมนะครับเนี่ยองค์นี้องค์หนึ่งนะครับ เอาให้ชมอีกองค์หนึ่งเป็นสีขาวๆนะครับนี่ เป็นมวลสารออกสีขาว เนื้อนี่ยุบนะครับเนื้อยุบยุบ นี่นะครับยุบย่น เป็นหนังช้างเลย พระชุดนี้นะครับ ทรงพิมพ์นั้นเหมือนบางขุนพรหมนะครับนะ แล้วก็อีก ทรงหนึ่งที่น่าจะใช่ก็คือ พระสมเด็จพระกูมูลนะครับปี 2484 ทรงพิมพ์คล้ายๆกันนะครับ ออกแนวบางขุนพรหมแล้วก็ ออกแนวพระกูมูล มีหลายองค์นะครับนะมีหลายพิมพ์ มี สององค์นี้ก็เป็น หูตกบ่านะครับเนี่ย หูตกบ่า สวยนะครับมีชายจีวรเล็กน้อย อ้าวมาดู อีกพิมพ์หนึ่ง นี่ ปกโพเกตลุสุมนะครับเนื้อสีขาว ขาว แตกยุบย่นนะครับสวยนะ เนี่ยนะครับนะดูผิว พระ สร้างพศนี้เขาบอกว่าเป็น สุดยอดแห่งการปลุกเสกนะครับเพราะว่าพระคณาจารย์100 กว่ารูป อธิษฐานจิตโดยมีหลวงปู่ทิมวัดจ้างให้ด้วยนะครับ หลวงปู่โตะ แล้วก็มีหลวงพ่อทบ หลายๆอาจารย์ดังๆนะครับ ก็นำมาให้ชมกัน ก็จะมีสี เข้มๆก็มีนะครับ ให้ดูอีกพิมพ์หนึ่ง อันนี้ลักษณะคล้ายๆหูใบสี นี่นะครับ คล้ายๆหูใบสี หูตกไหลเลยนะครับแล้วก็เป็น เชิดขึ้นไปเหมือนใบสีฐาน ก็3ชั้น ฐาน ออก ทรง2484พระครูมูลนะครับนะแต่ รูปทรงแม่พิมพ์นะคล้ายๆบางขุนพรหมนะครับ คล้ายบางขุนพรหมดูนี่นะครับนะนี่ ดูการยุบ ของเนื้อพระ นี่ดูการยุบ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะครับได้ดูแบบไกลๆกันก่อน นี่เต็มองค์ ลองดูเต็มองค์ แนวนอน พระนี่แกร่งนะครับรูป เป็นพระเนื้อผง แต่ว่าเขาจะแห้งมากนะครับแห้งจนแบบ รูปนี่ติดมือเลยเหมือนหนาม หนังปลากระเบนอย่างนั้นนะครับ นะผิวเขาจะเป็นประมาณนั้น เอาให้ชมองค์อีกองค์หนึ่งที่สีเข้มๆนี่ องค์นี้ก็จะออกแนว พิมพ์เจดีย์นะครับนะแต่ฐานเนี่ย ฐานเขาจะเหมือนปี 2484 นะครับที่พระครูมูลสร้าง อินโดสมเด็จอินโดจีน ฐานจะออกทรงนั้นนะครับแต่ เจ้าของเขาก็ยืนยันว่าเป็นวัดปราสาท ซึ่ง มันมีหลายพิมพ์เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เจ้าของจริงๆก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ ตอนนี้ พระก็กระจัดกระจายไปนะครับอยู่หลายที่นะครับ ก็มาอยู่กับเราส่วนหนึ่งนะครับ เป็นข้อมูล ที่สืบทอดจากเจ้าของมา ตามนั้นนะครับ ปี2506 วัดประสาทบุญญาวาส ก็สวยนะครับเนื้อหาถึง นะครับถึงยุคเลย ถ้าปี06เนี่ยนะครับเพราะว่า เขาจะลึกกว่า09นิดหนึ่ง เนี่ยนะครับดูเนื้อพระ อันนี้จะออกแนวเข้มๆว่ากันว่าแก่ มวลสารของ บางขุนพรหม มีไม่กี่องค์นะครับนะพระที่มาเป็นชุดๆเนี่ย แบบนี้จะ1 ใน 20 1 ใน 30เท่านั้นนะครับ นะจะมีสีแบบนี้นะครับ มีการยุบนะครับยุบหดตัว ยุบจนปริแยกขอบ ตามสูตรของสมเด็จ แต่พระเนี่ยเขาเป็นพระเนื้อผง สวยงาม มีมวลสารเก่าที่เป็น ที่เขาบอกว่าเป็นบางขุนพรหมเป็นเม็ดๆนะครับเป็นเม็ดๆอยู่ในเนื้อ แต่องค์นี้ก็จะเข้มนิดนึงเป็นเนื้อที่จัดจ้านนะครับ เนื้อที่จัดจ้าน ให้ดูอีกองค์หนึ่ง ออกแนวขาว นี่ขาวงาช้าง แต่ แตกยุบแยกจนหมดแล้วนะครับนะยุบแยกจนหมดแล้ว นี่นะครับให้ดู ข้างหลังกันบ้าง นี่นะครับ เดี๋ยวองค์นี้จะให้ดู step ใกล้ๆนะครับให้ดูหลายๆองค์นั่นแหละครับสคริปต์นี้ก็จะยาวนิดหนึ่ง เพื่อ จะให้ดูแค่2 step นะครับ2 step ให้ดู ชัดๆแค่2 step เท่านั้นนี่ step นี้ อีก step หนึ่งก็จะเห็นความสวยงามแล้วนะครับ เนี่ยนะครับนะจะเห็นมวลสารที่ฝังอยู่ในเนื้อ พระนี่กดไม่เท่ากันนะครับหนาข้างบางข้างเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาแม่พิมพ์ ไม่ใช่บล็อกเดียวกันนะครับพิมพ์เดียวกันแต่มีหลายขนาด มีแม่พิมพ์หลายแม่พิมพ์นะครับที่กด ในด้านหลัง สวยนะครับสวยงามมาก นะครับนะ ได้มาครั้งแรกเราก็ไม่ทราบข้อมูลนะครับก็ไปสืบเสาะสืบประวัติมา จนได้ข้อมูลว่า เขานำมา จากวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับจาก คนที่ นำมาก็ ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับนะล่วงลับไปแล้ว ก็เหลือแต่ภรรยา ซึ่งก็ยืนยัน ประมาณนี้นะครับเราก็นำมาให้ชมกัน องค์นี้ฐานก็จะเป็น คล้ายๆเป็นฐานแซมนะครับ ฐานบ่วง เนี่ยนะครับ ทรงพิมพ์ก็ออกแนวบางขุนพรหม นะแต่เป็นวัดประสาทนะครับนี่เนื้อหา ข้างหลัง จะเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อหาข้างหลังก็เป็นแบบนี้ เนื้อจะ นี่ขึ้นแขนซ้าย คราบ เนี่ยเนื้อพระจริงๆก็เป็นตรงนี้นะครับ จะให้ดูกันหลายๆองค์นะครับคลิปนี้นะ เอา สีเข้มบ้างจางบ้างนะครับ มาชมอีกองค์หนึ่ง นี่ อันนี้ก็อีกองค์อีกพิมพ์หนึ่งนะครับซึ่งเป็น พิมพ์ทรงเขาก็หูตกบ่านะครับ มีสังฆติ ไม่มีชายจีวรแต่อันนี้เลือนเลยนะครับเนี่ยพระนี่เลือนเลย เราจะเห็นว่าเลือนเพราะว่าถ้าดูหน้าตรงเนี่ย ยุบ ถ้าเฉียงขึ้นมาก็จะเห็นความสวยงาม ให้ชมด้านหลัง นี่นะครับรอยปาด รอยนอนด้น ขอบปริแยกนี่นะครับ พระนี่สวย เนื้อนี่แกร่งนะครับท่านเห็นองค์จริงแล้วก็ท่านจะชอบเลย ให้ชม อีกองค์หนึ่ง นี่นะครับขึ้นไข่ แขนซ้ายสีขาวปกคลุมอยู่นี่เนื้อองค์จริงอยู่ประมาณตรงนี้ นี่นะครับเนี่ยองค์จริงอยู่ประมาณตรงนี้เนื้อจริงๆของเขา สำหรับองค์นี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีมวลสาร ชิ้นใหญ่ๆอยู่ข้างใน นะครับ นะมวลสารชิ้นใหญ่ เดี๋ยวลองขยายให้ดูนะครับตรงนี้ขยายให้ดู มวลสารชิ้นใหญ่ๆ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับมวลสารชิ้นใหญ่ๆ นะ มวลสารชิ้นใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นมวลสารเก่าที่ เขาบอกว่าเป็นมวลสาร บางขุนพรหม บทผสมเป็นจำนวนมาก แต่ที่ผมเห็นนี่นะครับถ้าเป็นองค์สีแดงแดงเข้มๆจะติดเยอะ องค์ขาวๆก็ติดมวลสารน้อย แต่ถ้าสีแดงเข้มอย่างเงี้ย จะติดเยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่งสีแดงเข้มนะครับ นี่นะครับ สีแดงเข้มๆอย่างเงี้ยจะมีมวลสารเยอะเห็นไหมครับ มวลสารเป็นชิ้นๆนะเยอะ ติดอยู่ตามองค์พระเลย นี่นะครับ เนี่ยมวลสารชิ้นใหญ่ๆติดอยู่ในองค์พระเป็นจำนวนมาก ว่ากันว่าเป็นมวลสาร เก่าบางขุนพรหม มาบดผสมนะครับ จากการจับพลัง ก็มีพลัง พุทธคุณ นะครับ รุนแรง เหมาะที่จะขึ้นคอ นะครับชุดนี้นะครับเหมาะจะคล้องคอ ขึ้นคอบูชา เดี๋ยวให้ชมอีกองค์หนึ่งเอาแบบขาวๆจัดๆกันนะครับ นี่องค์นี้ เห็นไหมครับ ดูการยุบย่นนี่เกตลุซุ้มนะเกตลุซุ้มมีสังคติมีชายจีวร เนี่ยฐานก็เป็นแบบนี้พิมพ์ใหญ่เกตลุซุ้มนะถ้าถามผมนะครับ เกตลุซุ้มขึ้นไป นี่ดูผิว ดูการแห้งครับ แห้งมาก ดูข้างหลัง ดูรอยยุบย่น เป็น หนังช้างเลยนะครับลูบไปนี่ติดมือเลย พระนี่แกร่งมากนะครับถ้าเป็นปี 2506 ก็คือ ถือว่าแกร่ง นะครับ พระ60 ปี ก่อน 09 นะครับ 06 ก็ก่อน 09 2-3 ปี แต่พระนี่สวยมากนะครับ ลองซูมดูตรงนี้ นี่นะครับ เนื้อหาดูดีสวยงาม หากชอบก็กดไลค์หากใช่กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ